เรื่องราวของยาโคบเนี่ยนะครับเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก แล้วก็ยังคงทัชใจเราได้อยู่เสมอเลย มันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า บาดแผลทางใจที่มันซ่อนอยู่ลึกๆเนี่ยมันสามารถกำหนดทิศทางชีวิตของเราได้จริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบเต็มๆเลยครับ แต่ก่อนอื่นขอเริ่มด้วยคำถามที่ชวนให้คิดสักนิดหนึ่งนะครับ เคยสงสัยกันไหมว่าจริง ๆ แล้วเรารู้จักตัวเองดีแค่ไหน คือแบบเราอาจจะรู้สึกว่ารู้จักตัวเองดีมาก มั่นใจว่าเราเป็นคนแบบนี้จะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด แต่พอถึงเวลาจริง ๆ อ้าวทำไปได้ยังไง คนส่วนใหญ่เลยนะครับ มักจะคิดว่าเราเนี่ยคุมตัวเองได้ รู้จักตัวเองดี แต่เอาเข้าจริงอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ ลองดูเรื่องของเปโตรเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ คือเขามั่นใจสุดๆเลยนะว่าจะไม่ทิ้งพระเยซูแน่นอน แต่พอเจอสถานการณ์บีบคั้นเข้าจริง ๆ เป็นไงครับ ปฏิเสธไปตั้ง สาม ครั้ง เนี่ยแหละครับ คือจุดบอดที่น่ากลัวมากๆของเราทุกคนเลย คือเรามักจะไม่รู้จักตัวเองดีพอ ไม่รู้เลยว่าพอถึงตาจนจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะทำอะไรลงไปบ้าง แล้วไอ้จุดบอดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันก็คือชีวิตด้านในของเรานี่แหละครับ คือด้านอารมณ์ที่เราอาจจะไม่เคยหันกลับไปมองมันเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบาดแผลในใจของเราเอง ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดบอดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราเลยก็ได้นะครับ และถ้าจะให้พูดถึงกรณีศึกษาที่เห็นภาพชัดที่สุดในเรื่องนี้เลยนะ ก็ต้องเป็นเรื่องของยาโคบนี่แหละครับ คือยาโคบเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าเลือกนะ แต่ชีวิตเขากลับเต็มไปด้วยปัญหา เต็มไปด้วยข้อบกพร่อง ซึ่งพอสืบสาวราวเรื่องไปลึกๆแล้วเนี่ย ต้นตอมันมาจากบาดแผลที่ฝังอยู่ในใจเขานี่เอง คือเรื่องมันเริ่มตั้งแต่ก่อนยาโคบจะเกิดเลยครับ มีคำพยากรณ์บอกไว้ว่า มีชนสองชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า และพี่จะปรนนิบัติน้องคำพยากรณ์นี้แหละครับ ที่ทำให้เรื่องทั้งหมดมันซับซ้อนขึ้นมาทันที คือลองนึกภาพตามนะครับ ยาโคบถูกกำหนดมาให้ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ยังอยู่ในท้องแม่เลย แต่ตัวตนจริง ๆ ของเขาเนี่ยมันกลับสวนทางกับโชคชะตาที่ถูกวางไว้โดยสิ้นเชิงเลย แล้วปัญหามันก็เริ่มจากในครอบครัวนี่แหละครับ คือมันมีความแตกแยกที่ชัดเจนมาก พ่ออิสอัครักเอสาวลูกคนโต ส่วนแม่เรเบคาก็รักยาโคบลูกคนเล็ก ความรักแบบลำเอียงของพ่อนี่แหละครับ มันกลายเป็นต้นตอของบาดแผลที่ใหญ่ที่สุดในใจของยาโคบ นั่นก็คือความรู้สึกของการถูกปฏิเสธ แล้วที่มันแย่ไปกว่านั้นนะครับ คือแม้แต่ชื่อของเขาเอง ชื่อยาโคบเนี่ย มันมีความหมายว่า คนที่จับส้นเท้า หรือถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือ คนขี้โกง คนหลอกลวง โอ้โห ลองคิดดูสิครับ โตมากับชื่อแบบนี้ ถูกเรียกแบบนี้ทุกวัน มันก็เหมือนกับการตอกย้ำตัวตนของเขา แล้วก็ทำให้แผลในใจมันลึกลงไปอีก
พอโตขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่า พ่อไม่รักไม่ยอมรับในตัวตนของเขา ยาโคบก็เลยสร้างความเชื่อฝังหัวขึ้นมาอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือ ถ้าอยากได้อะไรต้องแย่งเอาเอง เพราะไม่มีใครให้มาฟรีๆแน่นอน และความเชื่อนี้แหละครับ ที่มันส่งผลกระทบกับเขาอย่างรุนแรง มันบิดเบือนมุมมองที่เขามีต่อทุกอย่างเลยทำให้เขากลายเป็นคนเจ้าเล่ห์ต้องวางแผนตลอดเวลา เพราะในใจลึกๆ เขาไม่เชื่อว่าจะมีใครให้สิ่งดีๆกับเขาโดยไม่มีอะไรแอบแฝง
แล้วคำถามก็คือไอ้บาดแผลในใจของยาโคบเนี่ยมันแสดงออกมาเป็นการกระทำแบบไหน คำตอบก็คือมันได้สร้างรูปแบบหรือ pattern การใช้ชีวิตที่วนเวียนอยู่กับการหลอกลวง ซึ่งมันทำลายชีวิตของเขายังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน
โอเค มาดูเหตุการณ์แรกที่ชัดเจนที่สุดกันเลย เหตุการณ์ถั่วแดงต้มนี่แหละครับ ภาพก็คือเอซาวพี่ชายเนี่ยกลับมาจากการล่าสัตว์ คือแบบเหนื่อยมาก หิวโซเลย แล้วยาโคบก็อยู่ตรงนั้นพอดี พร้อมกับถั่วต้มร้อนๆหนึ่งหม้อ ซึ่งแน่นอนครับ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการวางแผนมาอย่างดี เพื่อรอจังหวะนี้โดยเฉพาะ และยาโคบก็ไม่รอช้าครับ ยื่นข้อเสนอทันที เขาพูดว่า ขายสิทธิการเป็นลูกคนโตของพี่ให้ผมสิ เดี๋ยวนี้เลย นี่แหละครับ ประโยคเด็ดที่เผยธาตุแท้ของเขาออกมา คือเขาใช้ความอ่อนแอของพี่ชาย ความหิวโหยเนี่ยมาเป็นเครื่องมือต่อรอง และต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้สิทธิบุตรหัวปีเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องมรดกสองเท่าหรือเงินทองนะ แต่มันคือพระพรฝ่ายวิญญาณจากพระเจ้าเลย คือมันเป็นของที่มีค่ามหาศาลมากๆ การกระทำของยาโคบครั้งนี้มันเลยสะท้อนให้เห็นชัดเลยครับว่า เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อใจในแผนการของพระเจ้า เขาเลือกที่จะใช้วิธีการของตัวเอง ใช้เล่ห์เหลี่ยมของมนุษย์ เพื่อจะคว้าเอาพระสัญญาของพระเจ้ามาเป็นของตัวเองให้ได้
แล้วแน่นอนครับ การกระทำแบบนี้มันมีราคาที่ต้องจ่าย ซึ่งเป็นราคาที่แพงมากด้วย ชีวิตของยาโคบหลังจากนี้มันคือบทเรียนที่ชัดเจนเลยครับว่า เมื่อเราปล่อยให้บาดแผลในใจมันนำทางชีวิต ผลลัพธ์ที่ตามมามันจะเป็นยังไง คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ บาดแผลที่ไม่ได้รับการเยียวยา มันจะบิดเบือนชีวิตของเราไปใน สาม ทางหลักๆ ด้วยกัน อย่างแรกเลย มันทำให้เราหาเหตุผลมาเข้าข้างการกระทำแย่ๆของตัวเอง อาจจะบอกว่าก็ฉันเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างนี้ อย่างที่สอง มันบิดเบือนมุมมองของเราที่มีต่อตัวเอง ต่อคนอื่น แล้วก็ต่อพระเจ้าด้วย และสุดท้ายข้อ สาม มันขัดขวางมาให้เราเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้
ทีนี้พอกลับมาดูที่ชีวิตของยาโคบนะครับ เราจะเห็นวังวนขาลงของเขาชัดเจนมาก มันเป็น step เลย คือมันเริ่มจากบาดแผล ความรู้สึกว่าถูกปฏิเสธ จากนั้นมันก็พัฒนากลายเป็นนิสัยขี้โกง เจ้าเล่ห์ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ทำให้สายสัมพันธ์ในครอบครัวพังพินาศ และจุดจบของเรื่องในตอนนั้นก็คือ เขาต้องหนีหัวซุกหัวซุน กลายเป็นคนไม่มีบ้าน แล้วความแตกแยกมันไปถึงจุดไหนน่ะเหรอครับ ไปถึงขั้นที่เอซาว พี่ชายของเขาเนี่ยเกลียดยาโคบเข้าไส้ ถึงกับคิดในใจเลยว่าเราจะฆ่ายาโคบน้องชาย นี่คือผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดครับ การหลอกลวงของยาโคบ มันไม่ได้แค่ทำลายความรู้สึก แต่มันทำลายครอบครัวของเขา ทำลายบ้านของเขา จนไม่เหลือชิ้นดี หลังจากที่ต้องหนีออกจากบ้าน ยาโคบไปอาศัยอยู่กับลุงชื่อลาบัน เป็นเวลา ยี่สิบ ปีเต็มๆเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงจะหนีไปไกลแค่ไหน เขาก็หนีตัวเองไม่พ้น ชีวิตตลอด ยี่สิบ ปีของเขา มันก็ยังคงวนเวียนอยู่กับแพทเทิร์นเดิมๆ คือการหลอกลวงคนอื่น แล้วก็ถูกคนอื่นหลอกลวงกลับ มันเป็นวงจรที่ไม่จบไม่สิ้นจริง ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะดูหดหู่ไปหน่อยนะครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ เพราะตอนนี้แหละครับเรากำลังจะมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญและทรงพลังที่สุดของเรื่องราวทั้งหมด นั่นคือไอเดียที่ว่าแผนการของพระเจ้านั้น ยิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาด ความแตกสลาย หรือบาดแผลใดๆของเรา และจุดเปลี่ยนนั้นก็มาในรูปแบบของพระสัญญาจากพระเจ้าครับ พระองค์ตรัสกับยาโคบว่า เราจะอยู่กับเจ้าและจะคุ้มครองเจ้าไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหน สิ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือ พระเจ้าให้สัญญาข้อนี้กับยาโคบ ตอนไหนรู้ไหมครับ ไม่ใช่ตอนที่เขาเป็นคนดี ไม่ใช่ตอนที่เขาสมควรที่จะได้รับ แต่เป็นตอนที่ชีวิตเขาพังที่สุด ตอนที่เขากำลังเป็นผู้ลี้ภัยกำลังหนีความผิดของตัวเองอยู่ มันเลยเกิดเป็นภาพที่ดูขัดแย้ง แต่มันสวยงามมากครับ คือพระเจ้าไม่ได้ทิ้งภาชนะที่มันแตกร้าวอย่างยาโคบไป แต่กลับกันเลย ไอ้รอยแตกนั่นแหละ มันกลายเป็นช่องทางให้พระคุณของพระองค์เทเข้ามาได้ นี่คือหัวใจของเรื่องนี้เลยครับ การทรงเลือกของพระเจ้ามันยิ่งใหญ่กว่าบาดแผลของเราเสมอ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ พระองค์สามารถใช้รอยแตกในชีวิตของเรา มาทำงานที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ด้วยซ้ำ เรื่องราวทั้งหมดของยาโคบจึงทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆ ไว้กับเราทุกคนครับว่า จะเป็นยังไง ถ้าหากบาดแผลที่เจ็บที่สุด ลึกที่สุดในชีวิตของเรา มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราขาดคุณสมบัติ แต่กลับเป็นช่องทางพิเศษที่เปิดรับพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้าได้ ก็เป็นคำถามที่อยากจะฝากให้ทุกคนได้กลับไปคิดทบทวนกับชีวิตของตัวเองดูนะครับ